พระมิ่งขวัญดวงใจในทั่วลาองค์เจ้าปู่นาคาองค์พระญานาคเจ้า กระนดน้อมสาธุการวอนเว้าบูชาไหว้ต้องเจ้าองค์นาคเจ้าปู่ บุญธรรมกรรมดิษสร้างไว้ ขอน้อมถวยไทยถวายไทยต้องปู่
เรามาถึงเกาะ ปู่อือลือแล้วนะครับ เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ
กราบบูชาสาธุสาธุกราบย่อไหว้ต้องปู่พระยาอือลือแห่งบาดาล
เป็นเกาะ ลอยน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ
กราบบูชาสาธุสาธุกราบย่อไหว้ต้องปู่พระยาอือลือแห่งบา
สวัสดีครับสวัสดีชาวยูทูบ ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาไหว้ปู่อือลือนะครับ
ดาล
นี่นะครับเป็นทางเข้า ศาลจะเปิดหกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ ครับเลาะริมแม่น้ำนะครับ ก็เป็นแม่น้ำ แม่น้ำเข้านะครับ จะมีสะพานลอยนะครับ สะพาน
กายาวาจาจิตตัง เอหิสังฆังอาหังวันทาปูเช มิ สู่พิธีพลีกรรมบำบวงสรวงข้าลูกหลานทั้งปวง
เข้ามาข้างใน
น้อมขึ้นวันทา
พญา
องค์มหาพญาเจ้าผู้เลือ ลูกจิตตั้งใจซื่อสักการะไทยเถิดบูชา ลูกบูชาบูชาบ
นะครับ สี่ร้อยค่าเข้านะครับ
ูชาองค์เจ้าปู่นาคาพญาอือลือแห่งบาดาล ลูกบูชาบูชาบ
นะ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กก็คนละสามสิบ
ูชาองค์เจ้าปู่นาคาพญาอือลือแห่งบาดาล เออ
คนละสี่สิบบาทครับผม ครับ ครับ
กราบวันทา บูชาคุณ ถวายบุญหนุนส่งวิญญาณ
นี่นะครับ
ให้ลูกหลานผู้ได้มา
เช้า เดินทางเข้าก็มาถึงนะครับ
น้อมวันทาบูชาต่อองค์ปู่ มนต์นาคาซอยดันอยู่ มนต์องค์ปู่สู้คำนำเจริญขอพรวิงวอนอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญประทับไทยเสียนบูชา
ด้วย จากเพจยี่สิบ
ขอพรวิงวอนอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญประทับไทยเสียนบูชา เออ
จะมีการตามบายสีนะครับ นี่จะเป็นปูแห้งนะครับ เป็นตะแบะแห้ง จะมีบายสีแก้บนนะครับ ใครที่ขอ ปู่ไว้แล้วได้หน้าที่การงานก็จะมาแก้บนนะครับ
ให้ไพศาล ถึงบิดา มารดา และอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน
เราจะมาแก้บนครับ
คนเคยร่วม
ปู่อือลือนะครับ
ทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุ
รูปเธอด้วยฉันไปทายนี่แม่
ปากกาเอากลับมาปากกาปากกา เอากลับมา
ยายบุญเอ้ย ยายบุญเอาร้าน
นั่งไทยเหรอปุ๊ อยู่นี่บอก
จุดธูปแม่
ปูมา
จุดธูปไหว้นะแม่
ได้อยู่บ่เปิดตำแหน่งพูด ครับเนาะ
ปูเป็นจังได บอกบอกหลาน
ถึงบ่เปิดให้เนี่ย
ปูบอกบอกเรื่องลูกลูกขอแม่ปูสำเร็จบ่เป็นจังได ปู เร็วเร็ววันวันนี่เด้ปูเพิ่นอยากมาแฮงแล้วดินี่ ลูกปูเนี่ยอยากมาแฮงแล้วอยากมาหาปู มาหาปูเลยเด้มื้อนี้ ได้ละปู
ผมจะได้ไปงานนะปูเด้อวันนี้ เหตุงานเพิ่นอยู่อยู่ศาล ศาลอยู่ศาล
ที่เมื่อว่ะ เพิ่นถ่าซะก่อนสิจุดกระจุดด้วย เดี๋ยวมาละ
อาจารย์น่ะเราสิไปธุระเราถึงเรือลงเรือลำเดียวกับเฮา เจ้าไปหาเพิ่นดู กลับลำอื่นบ่ได้หรอ พายายติ๋ม ให้เพิ่นไปส่งอาจารย์ก่อนก็ได้กลับบ่ได้บ่ไปแม่อ่อน เพิ่นคือสิพาเมื่อไว้แท้ เมื่ออยากเมื่อเลย ไปส่งอาจารย์ก่อน
นี่นะครับ จะเป็นองค์ปู่นะครับ นี่ครับ
มีบทปูก่อห้าง
ครับ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เห็ดน้ำ
กูเฮ็ดแล้ว จกจกจกใครดูลูก
โอ้ยน้ำได้ลูก วานไปวานไป
องค์องค์เดียวกันนั่น
แมนเดียวกันเมื่อเพิ่นมาถวายไหมมันถึก ขอเพิ่นขอได้เพิ่นเอามาถวายไหม นี่นะครับ จะเป็นองค์ปู่ ที่อยู่ข้างหลัง นะครับ
อ่ะได้ถ่ายรูปตอนนี้นะลูก คุณขิ้งลูกหยาบเลย
เมื่อกี้มันเอาองค์ลงนะเมื่อกี้นี่
อืม อืม
สามหลอก พอ
อ่ะอ่ะจับจับสองลูกเลยลูก
โชว์มาพี่น้ำ เบิ่งดู เออ เอาเบิ่งดู โอเค
อ่ะเอาลงเอาลงไฮแม่
วางลง อ่า ลงหายไป
โอเค
มาพี่ มาพี่ มาพี่
เดี๋ยว
มาพี่
เอาเดี๋ยวตะกายอยู่
นี่นะครับ องค์ปู่นะครับ
ใส่ได้บ่ตา
เราก็จะมาจุดธูปเทียนตรงนี้นะครับ จะเป็นธูปบอก
น้ำบ่มีเยอะ
เลขนะครับ โอเคครับ เราจะไปเที่ยวต่อที่ น้ำตกถ้ำพระนะครับ
ใครอยากกินน้ำนะคะ
อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว
ตองน่ะตาน้ำกินลูก
ที่ น้ำตกถ้ำพระนะครับ อยู่ที่บึงกาฬนะครับ
ลูกหลานอยู่ดีแม่งเด้อลูกหลานกินน้ำ
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์ติ
โอ้ย
แต่ก็บ่ได้สิตอนนี้หอบเอาอยู่นี่
แม่นแม่น
แมน
บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นล่ะ
คนนั้นเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่นบ่น้ำศักดิ์สิทธิ์
เพิ่นว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่
แม่นบ่ตา น่ะบ่
นั่น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ป่ะ
ว่าตัวอยู่
ดับแล้ว
ดับเดียว อันนี้เพื่อนก็เอาใส่
โอ้โหนี่
บาตรไว้อยู่น้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเป็นบ่
อย่ามือออกอย่ามือออก
ตะวิ่งมือเพราะตาจะเลือกไปแถบเหยียบเหยียบไปสั่นเทียบเสา
เอาให้จังไดเขาสิได้
บ่ได้แล้ว
โยนเหรียญเขาเว้ย
เออมีเงื่อนเหรียญ
โยนเหรียญเขา
มีเหรียญอยู่